มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 237 ไร่ ใจกลางเมืองอุดรธานี ปฏิบัติหน้าที่ตามพันธกิจในการจัดการศึกษาตลอดชีวิต สร้างสรรค์งานวิจัยนวัตกรรม ผลิตพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สืบสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น มีวิสัยทัศน์ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งการเรียนรู้ สู่การพัฒนาท้องถิ่น ผลิตผู้นำทางวิชาการ สร้างนวัตกรรมและปัญญา ด้วยศักยภาพในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยได้เปิดสอนทั้งในระดับประกาศนียบัตร ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ในกว่า 80 สาขาวิชา โดยแบ่งออกเป็น 6 คณะได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะเทคโนโลยี คณะพยาบาลศาสตร์ เรามีความพร้อมทางด้านสื่อการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการ และเครื่องมือที่ทันสมัย มีสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ คณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิชาการ ควบคู่การวิจัยค้นคว้า มีจิตอาสา เป็นที่พึ่งพาของนักศึกษา ผลิตและพัฒนาบัณฑิตให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังขยายโอกาสทางการศึกษาสู่ท้องถิ่น ด้วยการพัฒนาพื้นที่ 2,090 ไร่ ณ บ้านสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ให้เป็นอุทยานวิทยาศาสตร์ แหล่งความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์สาธารณสุข การเกษตรและเลี้ยงสัตว์ ศูนย์ศึกษาพันไม้พื้นเมือง และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นศูนย์กลางการบริการความรู้ การฝึกอบรม การศึกษาวิจัย รวมถึงการขยายโอกาสทางการศึกษา ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศเพื่อนบ้าน โดยได้เปิดให้บริการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2553 เป็นต้นมา ด้วยบทบาทของการเป็นสถาบันอุดมศึกษาของท้องถิ่น มหาวิทยาลัยได้จัดตั้งศูนย์บริการแก่ชุมชนในด้านต่างๆ อาทิ ศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการวิจัยและพัฒนาท้องถิ่น ศูนย์ภาษา ศูนย์คอมพิวเตอร์ ศูนย์วิทยาบริการ ศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอ ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม เพื่อมุ่งเน้นให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวิชาการ ให้บริการสังคม ตลอดจนประสานความร่วมมือกับชุมชน เพื่อศึกษาความต้องการและจัดโครงการอบรมขึ้น ทำให้ชุมชนมีการพัฒนา สร้างคุณค่าต่อสังคม ส่งผลให้ชุมชนเข้มแข็ง ความเป็นอยู่และเศรษฐกิจโดยรวมดีขึ้น อีกหนึ่งพันธกิจสำคัญของการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น คือภารกิจในด้านการส่งเสริมและสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีระบบการติดตามผล การนำความรู้ที่ได้รับการฝึกอบรมไปพัฒนา และประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์จริง อาทิ โครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษา โครงการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการบริการวิชาการแก่ชุมชน ตามภารกิจหลักขององค์กร นอกจากการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ยังมีพันธกิจหลักอีกด้านหนึ่ง คือการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นบทบาทสำคัญของการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยได้ร่วมกับชุมชนทำกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนด้านศิลปวัฒนธรรมอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมเพื่อให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วย และด้วยปณิธานที่มุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพสู่สากล มหาวิทยาลัยมุ่งแสวงหาความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการร่วมกับนานาชาติ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอินโดจีน อาทิ โครงการรับนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาในประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย การเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ด้วยความตระหนักถึงเรื่องการพัฒนานักศึกษา ซึ่งสภาพแวดล้อมถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการพัฒนา เราใส่ใจในคุณภาพชีวิตของนักศึกษา ด้วยการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิ หอพัก ที่ทำการไปรษณีย์ ศูนย์หนังสือ ร้านสะดวกซื้อ ห้องฟิตเนส และสนามกีฬา ตลอดจนการปรับภูมิทัศน์ภายในมหาวิทยาลัย ให้เป็นชุมชนน่าอยู่ปลอดภัย รวมทั้งส่งเสริมให้นักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรม มีความเป็นไทย ส่งเสริมประชาธิปไตย ห่างไกลยาเสพติด เพื่อเป็นเกราะคุ้มกันนักศึกษาในรั้วสถาบัน ไม่ให้ถูกคุกคาม หรือมีโอกาสเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภท เพื่อเป็นหลักประกันความเชื่อมั่นต่อการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคม มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการการศึกษา ซึ่งจากความมุ่งมั่นพัฒนาในด้านต่างๆ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้ผ่านการประเมินในระดับดีมาก และยังคงรักษามาตรฐานผลการประเมินมาโดยตลอด มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีพร้อมรับใช้สังคมในการเป็นสถาบันการศึกษาที่กระจายโอกาสทางการศึกษาเต็มรูปแบบสู่ท้องถิ่นอย่างทั่วถึง เป็นที่พึ่งของสังคมในการสร้างองค์ความรู้และวิทยาการสมัยใหม่ เป็นศูนย์กลางการศึกษาวิจัย ผลิตบัณฑิตจิตอาสาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริง เกือบศตวรรษที่ยาวไกลกับการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ภูมิใจที่ได้เป็นที่พึ่งของสังคม และเป็นส่วนหนึ่งในการเพาะบ่มต้นกล้า ให้พร้อมที่จะเป็นต้นไม้ที่เติบโตแข็งแรง บนเส้นทางการศึกษาสายนี้ เราจะเดินก้าวต่อไป เพื่อมุ่งสู่การเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำในระดับประเทศและนานาชาติ